TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีคำถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้ง servo เครื่องบิน สามดี นะครับ ปกติเวลาเราเล่นเครื่องบิน สามดี เนี่ยเราจะติด servo บางลำก็ติด สาม ตัว บางลำก็ติด สี่ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าตัวเครื่องบินนะออกแบบมาว่าต้องใช้ servo จำนวนกี่ตัว ทีนี้นะครับเราจะมาดูว่าการติด servo เนี่ยมันมีกี่แบบ หลักๆนะครับแบบแรกเนี่ยก็เป็นแบบฝังนะครับ คือเราฝังตัว servo เนี่ยไปกับตัวเครื่องบินเลย หรืออีกแบบหนึ่งนะครับก็เป็นแบบกึ่งนะครับ ก็คือฝังด้วยแล้วก็แบบลอยตัวด้วย มาดูตัวอย่างกันครับสำหรับลำนี้นะครับเป็นการติดตั้งแบบฝังนะครับ เราจะเห็นว่าตำแหน่งแรกก็คือตัว servo นะครับเนี่ยเราจะเจาะรูไปที่ตัวโฟมที่ตัวเครื่องบิน แล้วเราก็ฝัง servo ไปเลย อันนี้คือ aileron นะครับถัดจาก aileron เนี่ยจะเป็น elevator ก็คือ up down ตัวนี้เราจะใช้วิธีการฝัง servo เหมือนกัน ดูตรงนี้นะครับ เราจะเจาะตัวโฟมแล้วเราก็ฝังทะลุลงไปเลย ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือตัว rudder rudder ก็จะใช้วิธีเจาะฝังไปที่โฟมนี่เหมือนกัน เจาะฝังเสร็จแล้วก็ดึงลวดคันชักมานะครับ อันนี้เป็นแบบแรกก็คือแบบฝังทั้งหมด ทีนี้แบบถัดไปนะครับ เป็นแบบ ผสมผสานนะครับ ก็คือ ฝังด้วยนี่อย่างนี้นะครับ ตัว aileron เนี่ยเราฝังลงไป แต่ว่าตัว elevator สังเกตไหมครับ ผมใช้วิธีติดข้างนอกธรรมดา เราก็ยิงปืนกาวแล้วเราก็แปะไปบนตัวเครื่องบินเลยนะครับเนี่ยทั้ง elevator ทั้งตัว rudder เนี่ยใช้วิธีแปะหมด อีกแบบนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นแบบผสมผสานเหมือนกันนะครับ ก็คือตัว aileron เนี่ยใช้วิธีฝังลงไปนี่ aileron นะครับ แต่ว่าตัว elevator กับตัว rudder สังเกตไหมครับ ผมจะติดลอยตัวออกมาที่นอกตัวเครื่องบินเลย แล้วเราก็ดึงลวดคันชักไป อันนี้ก็จะเป็นแบบลอยตัวกับแบบฝัง ทีนี้มีอีกแบบหนึ่งแบบสุดท้าย สำหรับแบบนี้นะครับจะใช้วิธีฝังมากกว่าแล้วก็เป็นลอยตัวนะครับ จุดแรกที่เราฝังเนี่ยก็คือตัวนี่ servo จะฝังไปที่ตัวลำเครื่องบินนะครับ หลังจากนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัว elevator ก็จะฝังไปที่ตัวลำตัวของเครื่องบินเหมือนกันนะครับ เจาะแล้วก็ฝังลงไป แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยตัว rudder ตัวนี้ใช้วิธีแปะแบบลอยตัว ทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องบินแต่ละลำเนี่ยเราต้องการติดตั้งแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นแบบฝังเนี่ยข้อดีก็คือมันจะแข็งแรง servo เนี่ยมันจะไม่หลุดนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับ ก็คือตัวลำเนี่ยมันเหมือนถูกเจาะไปเพราะฉะนั้นความแข็งแรงเนี่ยมันก็จะหายไป ในขณะที่ถ้าเราติดตั้งแบบนี้นะครับ แบบแปะลอยตัว แบบนี้เนี่ยข้อดีนะครับ คือตัวเครื่องบินเนี่ยจะสมบูรณ์แบบโฟมจะไม่ถูกตัดเลยนะ ไม่ถูกตัดไม่ถูกเจาะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าถ้าเราติดตรงนี้ไม่ดีเนี่ย มันอาจจะหลวมคลอนได้นะครับ ถ้าหลวมปุ๊บมันก็จะมีผลต่อการบิน ก็จะต้องมาทำการยิงปืนกาวเติมเข้าไปใหม่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เรานะครับว่าเราสะดวกแบบไหน ต่อไปนะครับ วิธีการวางตำแหน่ง servo เราจะวางตรงไหนดี อ่ะผมเริ่มต้นที่ ลำนี้ก่อนนะครับ ลำนี้เนี่ยนะครับ เป็นเครื่องบินลำที่เป็นขนาดใหญ่ แล้วผมต้องการบินแบบช้าๆนะครับ ค่อยๆบินไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยผมจะดึง servo ทั้งหมดมารวมกองกันอยู่ให้มันใกล้ตัว ซี จี ก็จะเอา servo aileron เนี่ยวางไว้ใกล้ๆตัว ซี จี นะครับ แล้วพอเราหงายท้องดู เราก็จะเห็นว่า servo elevator servo rudder เนี่ยจะมาอยู่รวมกันตรงกลางหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราติดตั้งไปมันก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ น้ำหนักก็จะมารวมกันอยู่ใกล้ๆ ซี จี นะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อเสียคือเราก็จะต้องลากลวดที่ยาวขึ้นนะครับ บางทีอาจจะใช้เป็นแท่งคาร์บอนไฟเบอร์ก็ได้ แล้วเราก็จะต้องมี ทำเป็นสะพานดามเอาไว้เพื่อไม่ให้เขางอนะครับ อันนี้เป็นแบบแรกนะครับ ที่เราเอามารวมกันตรงกลาง อย่างลำนี้อีกลำนะครับ ผมก็เอามารวมกันตรงกลางเนี่ย สังเกตดูนะครับ servo aileron อยู่ตรงนี้ นี่ นี่นะ aileron elevator rudder เนี่ยเอามารวมแบบชิดเบียดกันตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมารวมอยู่ใกล้ๆตรงตำแหน่ง ซี จี ตรงกลางเหมือนกัน เราก็เลยต้อง เดินตัวลวดคันชักที่ยาวขึ้น แบบนี้เนี่ยนะครับ ผมใช้วิธีเอา servo ไปอยู่ใกล้ๆตำแหน่งของ elevator rudder aileron ดูที่ aileron ก่อนนะครับ servo aileron จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ลากมาดึงกันจะห่างกันนิดเดียวนะครับ แล้วก็ตัว rudder เห็นไหมฮะ servo อยู่นี่เลย เพื่อคุมตัว rudder elevator เหมือนกันตัวนี้ servo ก็จะคุมตรงนี้ คุมให้ใกล้เลยว่าลำนี้เนี่ยผมต้องการบินแบบกระฉับกระเฉง คือดึงปุ๊บมาปั๊บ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 แบบนี้นะครับ ต้องการอาการที่ไว ผมก็ใช้วิธีการเอา servo เนี่ยมาวางใกล้ๆ มันจะได้แบบทำงานได้เต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับลำนี้นะครับ ผมก็ใช้วิธีเอา servo เนี่ยมารวมกันอยู่ให้ใกล้ๆตัว ซี จี ของเครื่องบิน ซี จี อยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้ผมก็จะวาง servo elevator นี่เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงมาที่ aileron อันนี้คือ servo aileron นะครับ servo ตัวถัดไปเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ดึงตัว elevator นี่ลากมาแล้วก็ดึง elevator ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น servo ของ rudder ก็จะดึงลากมาที่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ servo ก็จะมาอยู่รวมกัน แต่เราก็จะต้องแลกด้วยการใช้ตัวลวดคันชักที่ยาวขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับว่าเราจะติด servo แบบฝังหรือแบบลอยตัว แล้วก็การวางตำแหน่ง servo ว่าจะวางรวมไว้ใกล้ๆตัวตำแหน่ง ซี จี หรือว่าจะวางใกล้ๆตัวตำแหน่งตัว Elevator หรือ Rudder ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการบินที่เราชื่นชอบนะครับ แต่สุดท้ายไม่ว่าเราต้องการจะวางตำแหน่งตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะต้องดูว่าวิธีการบินของเราเนี่ยเป็นยังไง อันที่สอง ซี จี ต้องได้นะครับ เหมือนเดิม ซี จี ต้องอยู่ตรงนี้ servo จะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ล่ะ แต่ ซี จี ต้องได้เหมือนเดิม ไม่งั้นมันจะบินไม่นิ่ง แล้วก็ไม่เสถียร เครื่องบิน สามดี นะครับ ก็ถือเป็นเครื่องบินที่ท้าทายความสามารถนะครับ แล้วก็ให้ความสุข ความอิสระ แล้วก็จะให้ความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับ ถ้าเราทำได้ไม่ยากเกินฝึกครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ